สวัสดีครับคุณเอ็ดเวิร์ดนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดู ทุกวันศุกร์เราเจอกันทั้งวันนะฮะ
ครับ
ทำเวลาสามช่วงนะครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเอ่อสแกนตัว กราฟขึ้นยังฮะ
มาครับ
มาแล้วนะครับก็คงภาพรวมตอนปิดตลาดนะครับสิ่งที่เราเห็นนะครับก็ยังเป็นตัวหลักๆนะฮะ ในตัวที่เป็นปริมาณการซื้อขายนะครับประมาณ ต้นๆก็จะเป็นกราฟนะฮะที่บวกอยู่ห้าสิบสตางค์ volume สองพัน ล้านแอดวานซ์บวกห้าบาทนะฮะ volume หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน เดลต้าลงมาสองบาทห้าสิบนะฮะ volume ปริมาณการซื้อขาย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านแล้วก็อินทัสนะฮะตามด้วย เอ โอ ที ก็ สามสี่ ตัวก็ช่วยพยุงตลาดไว้นะครับ งั้นจะเห็นว่าถึงแม้ ลักษณะของการปรับตัวหรือการถอยลงของตลาดเองก็ก็อย่างที่เรียนฮะก็ยังเป็นอะไรที่ มีมีตัวที่ประคองอยู่นะครับถ้าเราเทียบจากตลาดทั่วๆไปแล้วหรือเราเทียบจากในภูมิภาคแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าการปรับตัวลงมาของเขาเนี่ยค่อนข้างจะจะเยอะมากกว่าเราค่อนข้างมากมายนะครับงั้นเราลองมาดูนะฮะ
ครับ
เราลองมาดูอะไรเอ่ยเราลองมาดู ที เอฟ อี ซี กันเหมือนอย่างที่เราบอกนะครับว่าแนวรับเนี่ยนะฮะ แนวรับของ ที เอฟ อี ซี นะครับวันนี้ไม่ถึงนะครับไม่เป็นไร นะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนครับว่า เรื่องของการเทรดคุณเอ็ดเวิร์ดสำคัญที่สุดนะฮะ จะเห็นไหมฮะ โดย position แล้วเนี่ย
ครับ
เราปิดไปแล้วเนี่ยนะครับจากการที่เรา เ, เริ่มนะครับ ในแนวทางของการเทรดนะครับมันจะเห็นว่า กล่องที่เกิดขึ้นนะครับในการย่อตัวของตัว ที เอฟ อี ซี เนี่ย นะฮะจุดที่เราค่อนข้างจะต้องรอนะครับ แปดหนึ่งห้าแล้วก็แปดหนึ่งสองนะครับ เราคุยตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วว่าถ้าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะสิ่งสิ่งที่มันที่สุดคือ ใจเราต้องนิ่งนะฮะ เชื่อมั่นในทักษะแล้วก็เชื่อมั่นในเรื่องของเอ่อ ความรู้นะครับ เรื่องนี้เราสอนกันได้นะครับแต่ส่วนที่เหลือต้องฝึกนะฮะต้องฝึกนะครับให้เข้าใจว่าในภาวะที่เกิดขึ้นการปรับตัวหรือการย่อตัวต้องมาอยู่ในโซนไหนก่อน งั้นหัวใจสำคัญที่สุดนะครับการกลับตัวในสัปดาห์หน้า ตัว U ที เอฟ อี ซี ยู สองสี่ ต้องไม่หลุดแปดหนึ่งสอง นะครับ เริ่มเคลียร์นะฮะเริ่ม clear cut แล้วฮะเริ่ม
ครับ
clear cut แล้วเริ่มเข้าใจวิธีการเทรดแล้วนะครับว่าสุดท้ายแล้วบริเวณดังกล่าวเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นสีนะครับจะรู้ว่าไอ้ตรงแปดหนึ่งสองเนี่ย จะเป็นทางเลือกของ ที เอฟ อี ซี หมายความว่าอะไร ถ้าจะเด้งต้องเด้งภายใน แปดหนึ่งสอง ของการ rebound กลับใน ที เฟก แต่ถ้าหลุดลงมานะครับ ที เฟก เราจะถอยลงมาที่ แปดศูนย์แปด นะฮะ แล้วก็ แปดศูนย์สอง นะครับ งั้นการปรับตัวของ ที เฟก ข้างหน้านะครับ สิ่งที่เราจะต้องให้น้ำหนักไว้สุดจดไว้นะฮะ ผมชอบพูดว่าเขียนไว้ข้างเตียงทุกครั้งเลย แปดหนึ่งสอง ที่เป็นหัวใจนะครับ
ครับ
ในการมองนะฮะ แล้วก็ถ้าจะกลับขึ้นไปล่ะ ในมุมกลับกัน ถ้า ที เฟก จะกลับขึ้นไปผ่านที่ แปดหนึ่งเก้า ก็จะเป็นเทรนด์ที่จะบอกของการเลือกทาง หรือการ rebound ของการเทรด ที เฟก เคลียร์นะฮะ แปดหนึ่งสอง
เคลียร์
ในขาลงแนวรับเป็นหัวใจสำคัญ แปดหนึ่งเก้า เป็นตัวเขาเรียกฮะ ตัวเบรก ถ้า แปดหนึ่งเก้า ได้แล้วขึ้นไป breakout ได้ แสดงว่าตัว ที เฟก จะกลับขึ้นไป จดสองตัวเลขเล่นแล้วเราต้องประคองนะฮะ เวลาเราเทรดเราต้องประคองสองตัวเลขไว้เสมอนะฮะ คนที่เรียนกับผมมา คนที่ผ่านการอบรมมา และคนที่เอ่ออยู่ในกลุ่มก็จะรู้ว่าเราจะมีตัวเลขอยู่สองตัวไว้เสมอสำหรับการเลือกทิศทาง การกำหนดทิศทาง การตามแนวโน้ม การตามเทรนด์ที่ถูกต้อง การ rebound ที่ถูกต้อง การ breakout ที่ถูกต้อง อยู่จุดไหน งั้นจังหวะ มันก็จะเหมือนจังหวะจะโคนนะฮะ จังหวะจะโคนของการเทรดที่ดี โอเค เคลียร์นะฮะ
ครับ
เวลาเรามีจำกัด งั้นเราไปดูทองคำนะครับ ทองคำนะฮะ สิ่งที่เรากำลังจะมองทองคำอยู่ตอนนี้นะครับ เอ ทองคำจะเอายังไงนะครับ ลงมาก็ไม่ลง งั้นเราให้สองแนวนะครับ สำหรับคืนนี้ทองคำ ถ้าทองคำหลุดลงกว่า สองสี่หกศูนย์ ระมัดระวังนะครับ ตอนนี้ทองคำอยู่ที่ สองสี่หกสอง งั้นใจเย็นๆไว้รอให้ปลอดภัย เดี๋ยวผมขยายทางบ้านให้ชัดๆนะฮะ
ครับ
ทางบ้านจะได้เห็นว่าไอ้แนวทางแบบเนี้ยนะครับ กับวิธีการแบบเนี้ยในการออกเนี่ยนะฮะ เวลาเราเล่นนะฮะ หรือเราเทรดทองคำตามกรอบ สิ่งที่เราต้องเรียนรู้ไว้เสมอก็คือ สามสิบแปดจุดสอง กับ หกสิบเอ็ดจุดแปด มาอีกแล้วคุณเอ็ดเวิร์ด
ครับ
อ่ะแล้วไปตรงนี้ทำอะไร ไปเหนือขึ้นไปจนถึง สองสี่หกแปด จำได้ไหมฮะ เรานั่งคุยกัน เรา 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 เราเทรดกันตั้งแต่ตอนช่วงตั้งแต่เที่ยง รายการเราออกตอนเที่ยงนะฮะ อันนี้คือช่องเวลา สีขาวนี่คือช่องเวลาตอนที่เราออกรายการเราก็บอกว่าเฮ้ยถ้าทองคำมันเบรกขึ้นไปจากสองสี่ห้ากว่าขึ้นไปได้เนี่ยแล้วผ่านสองสี่หกศูนย์อีกแล้วเนี่ยอีกทีเนี่ยตรงสองจุดเนี่ยจะเป็นจุด breakout ที่สำคัญของทองคำที่สุด แล้วทองคำจะวิ่งแรง จะวิ่งแรงไม่แรงผมไม่รู้ แต่หลังจากบ่ายกว่าหรือบ่ายสองขึ้นไปจนถึงสองสี่หกแปด เห็นไหมฮะงั้นถ้าเรากำหนดทิศทางและจับทิศทางอยู่ถ้าทองจะปรับและย่อจริงทองคำอย่าให้หลุดลงมาสองสี่หกศูนย์ ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับแต่ถ้าทองคำยังยืนอยู่สองสี่หกศูนย์ตอนนี้ยกระดับขึ้นมาเนี่ย ผ่านได้ทองคำอาจจะขึ้นไปเทสที่สองสี่หกแปดแล้วอาจจะขึ้นไปสองสี่เจ็ดกว่าเลยก็ได้
โอ้
งั้นคงต้องรู้ว่าสิ่งที่กำลังจะบอกเราว่าแนวรับที่สำคัญของทองคำคือโซนตรงนี้ที่เกิดขึ้นจะต้องนะฮะรับได้
ครับ
งั้นต้องชี้ชัดให้ได้ นะครับว่าถ้าหลุดหกสิบลงมาก็คือห้าแปดรับอีกทีแล้วก็ห้าห้า นะครับห้ามหลุดห้าห้าเด็ดขาด ทองอาจจะลงแรงเลยนะครับ ถ้าหลุดห้าห้า นะครับ งั้นอย่างที่เรียนครับว่ายังไงภาพลักษณ์ทองคำยังยังยังดูดีนะฮะไม่จำเป็นต้องปิดหมด นะฮะส่วนคนที่เล่นสั้นก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่ ผ่อนเขาเรียกอะไรฮะผ่อนไม้หรือเล่นจากไม้เล็กไปหาไม้ใหญ่หรือว่าเล่นในส่วนที่เป็นส่วนของการเก็งกำไรตัดออกไปนะครับ
ครับ
โอเคนะฮะ เรามาดูบิตคอยน์ทีหนึ่งนะครับหลายคนบอกอาจารย์ห้ามลืมบิตคอยน์เด็ดขาดนะครับ บนเทรนด์ของตัวบิตคอยน์นะครับ แนวรับนะฮะในกล่องตอนนี้ราคาบิตคอยน์อยู่ที่ หกหมื่นหกหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ ยังประคองอยู่ใน หกหมื่นสี่พันสี่ร้อย ได้ ห้ามหลุดเด็ดขาด หกสี่สี่ศูนย์ศูนย์ บิตคอยน์จดไว้เลยนะครับ
อ๋อ
หลุดจะลงแรง นะครับ ถ้า breakout ลงตรงนี้มาบิตคอยน์จะลงแรงแต่ถ้าบิตคอยน์คืนนี้จะกลับขึ้นไปต้องไปยืนเหนือ
ครับ
หกห้าห้าศูนย์ศูนย์ นะครับงั้นตอนนี้ ถ้าจะเทรดบิตคอยน์ จังหวะนี้จะทำอะไร จังหวะนี้คือจังหวะที่รอคอยให้บิตคอยน์เลือกทางให้ถูกต้อง ไม่ต้องรีบร้อนนั่งนิ่งๆนะครับนั่งดูเฉยๆนั่งเฝ้าเฉยๆนะครับ งั้นการขยับขึ้นมาหรือการแกว่งตัวบิตคอยน์ต้องผ่านโซน สามสิบแปดจุดสอง กับ หกสิบเอ็ดจุดแปด เพื่อเลือกทาง นะครับ
ครับ
งั้นไอ้ตรงจุดกลางเนี่ย golden zone ของตัวตัวฟิโบเนี่ย นะครับ มันกำลังเตือนสติให้เราว่าเราต้องใจเย็นกับ จังหวะตรงนี้ อาจจะไม่เบรกขึ้นไปก็ได้หรือเบรกขึ้นไปก็ได้ที่เกิดขึ้นงั้นถ้าผ่าน หกหมื่นห้าพันห้าร้อย บิตคอยจะพุ่งแรงนะฮะพุ่งแรงไปจนถึงระดับ สองพัน เหรียญก็คือ หกหมื่นเจ็ดพัน แต่ถ้าหลุด หกหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะครับเดี๋ยวคืนนี้ได้คำตอบเองลงมา หกหมื่นสองพัน นะครับค่อยว่ากัน
อืม
มีอีกตัวหนึ่งเมื่อเช้าคุยคุณม่อนไว้แล้วก็ฝากในรายการไว้คือ ตัวนิเคอิ นะครับนิเคอินะครับสัปดาห์หน้านะครับ ผมให้ตัวเลขไว้ สามหมื่นห้าพัน นะครับ งั้นบริเวณนี้นิเคอิที่หลุดลงมาต่ำกว่า ถ้าใครเรียนตามกฎนะครับ เริ่มหลุดต่ำกว่า แอล อาร์ ล่างและ จะเป็นโอกาสเห็นไหมฮะกล่องที่เกิดขึ้นการหลุดออกนอกกรอบนะครับหลุดจนถึงและมาแตะระดับ สามหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบ ถ้าหลุดแล้วทำอีกทีหนึ่งรอรูรูปแบบนะครับของการกลับตัวเราจะเริ่มเห็นนะครับนิเคอิกลับตัวขึ้นในบริเวณดังกล่าว
ครับ
นะครับงั้นค่อยๆถอยจะเป็นโอกาสมากที่สุด นะครับเป็นโอกาสของการ rebound งั้นจังหวะการ rebound ไหมสัปดาห์หน้า กราฟจะคายคำตอบ ว่านิเคอิตรง สามหมื่นห้าพัน rebound จริงหรือเปล่า นะครับอันนี้มีเดิมพันในกลุ่มนะบอกเดี๋ยวอาจารย์จะเผาตำรา เผาตำราว่า วิธีสอนทั้งหมดนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ เสาร์อาทิตย์ที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้ากันยายนนะครับ ดูซิว่าสูตรคัมภีร์เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมนะฮะสำหรับคน ก็คงอาจจะเป็นวันรวมพลคน The Ghost นะฮะที่จะมาเจอกันทั้งหมดนะครับแล้วก็มานั่งเพราะเราผมจะสอนทีละขั้นตอนทุกเรื่องนะครับในแนวทางวิธีการเทรดนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะงั้นอย่างที่เรียนครับ ถ้าตัวนี้กลับขึ้นมา กล่องที่เราจะเกิดขึ้นก็คือ target price ที่เกิดขึ้น target price ที่หนึ่งคือ สามหมื่นแปดพัน target price ที่สองคือ สามหมื่นเก้าพัน แล้วก็เกือบ สี่หมื่น นะครับที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับจริงๆบนวิธีการทั้งหมดนะฮะบนหลักการทั้งหมดนะครับ ต้องพิสูจน์นะฮะ งั้นเวลาเราเรียนรู้อะไรก็ตามนะครับเราฟังอะไรก็ตามสุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องพิสูจน์ให้ได้ นะครับว่าคำตอบเนี่ยมันคือสิ่งที่ชัดเจนหรือเปล่านะฮะ โอเคนะครับส่วนการ จะห่อไม่ห่อ ตัว ที เฟก อยากให้ถือไว้ก่อนไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องเปิดหน้าลองไม่ต้องห่อกลับบ้านนะครับสัปดาห์หน้าอาจจะมีของถูกให้เราอีกเล็กน้อยนะครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนนะครับส่วนทองคำคืนนี้ไว้ลุ้นครับทองคำจะเลือกหน้าไหนอย่างที่ผมบอก ถ้ายืนได้สำเร็จทองคำมีสิทธิ์เด้งกลับนะฮะแต่หลุดมาทองคำอาจจะแกว่งลงงั้น เทรดทองคำคืนนี้ด้วยความระมัดระวังครับเอาโอเคครับคุณแอดเวิร์ดครับมีคำถามไหมฮะ
ครับ ครับก็ประมาณนี้ครับพี่ The Ghost ครับยังไงขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ ครับขอให้ทุกคนโชคดีฮะและมีความสุขนะครับแล้วก็คืนนี้ขอให้กำไรบิตคอยน์กำไรทองทั่วหน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ จบไปแล้วนะครับกับพี่ The Ghost นะครับพี่พี่นักลงทุนครับก็ตามที่ขึ้นไว้ด้านด้านล่างนี้นะครับ สูตรคัมภีร์ The Ghost นะฮะวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า กันยายนนี้นะครับก็มีแบบเรียนสดแล้วก็แบบเรียนออนไลน์เลยนะครับผมก็ ลองถามทีมงานได้นะที่ ไลน์ แอด บี แอล เอ็ม ไอ นะครับพี่ The Ghost เนี่ยที่เรา